I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมคนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาผมวันนี้เราก็มาลุยกันนะค่าย PG กันเหมือนเดิมครับผม จัดไปครับผมช่วงนี้ขอจัด PG หน่อยละกันก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อ
Okay.
จัดไปคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้มีมาลุย 1K เหมือนเดิมครับผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนครับผม ไปจัดไป ขออนุญาตเลือก bet แป๊บนึงครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า มาครับผม วันนี้ขอลุยกันสักไปขอจะหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดอะไรมากมายแล้วคุณผู้ชมมาลุยเอ้า scatter มาเอาดิเฮ้ย3ตัวได้ปะวะ เอ้ยได้ดิ เรียบร้อยครับผมอะไรวะบทจะมาดื้อๆคุณผู้ชม เกินปุยมุยมาดิก็มาดิครับโอ้โห ไปลุยคุณผู้ชม ได้วายกับน้ำเต้ามาครับผมสวยเปลี่ยนวาย ถ้าเราได้น้ำเต้าก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นวายคุณผู้ชมเกมนี้ครับผมหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วแหละ ก็อย่างที่บอกไว้เลยครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อครับเด้อโอ้โหช็อตนี้ครับผมหวานเจี๊ยบเพิ่มมาอีก1 spin ก็มาดิครับ เอาดิ สวยครับผมจังหวะนี้ เพิ่มมาอีก1รอบฮะ น้ำเต้าไปไหนหมดวะ น้ำเต้ามาดิแล้วน้ำเต้ามันต้องได้4แถวกลางด้วยนะคุณผู้ชมถึงจะเปลี่ยนเป็น Y ครับผม แล้วเพิ่มอีก1 spin สวยงามครับผม ต้องมา4แถวกลางมาอีก1ครับผมหวานเจี๊ยบ เอาหวานเจี๊ยบ ลุย มาป่ะเอาดิเอาดิคุณผู้ชมบันเทิงแล้ว มาอีก2รอบเองว่ะเฮ้ย อีก2รอบเองว่ะเฮ้ยอะไรวะ ขอบึ้มบึ้มหน่อยซิโอ้โหเรียบร้อยอะไรครับเนี่ย ไปลุยเอ้าโอ้โหวายมาเต็มจอขนาดนี้คุณผู้ชมหวานเจี๊ยบ มาโอ้โหอย่างนี้ spin ไม่ต้องเข้าก็ได้ครับผม เรียบร้อยไม่ต้องง้อ spin จบเจ้าไม่เล้าหรือคุณผู้ชม โอ้โหบทจะมาก็มาดื้อๆครับผมโอ้โหผมยังงงเลยอ่ะคนเล่นยังตกใจเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย หวานเจี๊ยบ เอาไงดีคุณผู้ชม ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับผม อะไรวะบทจะมาก็มาแบบซะให้เราตกใจเลยคุณผู้ชมเกินปุยมุย ไม่ไปต่อดีกว่าคุณผู้ชมพอแค่นี้เลยครับผมก็ ไปเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าย้ายเกมดีกว่าอย่าไปอยู่นานครับผม <laughs> ไว้เจอกันใหม่คุณผู้ชมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม